สวัสดีครับผมเต้จากช่อง Bangkok BBQ Boy นะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะมาปรุงเนื้อ striploin นะครับผมหรือว่านิวยอร์กสเต็กเนี่ยเป็นส่วนสันนอกนะครับผมของวัวไทยวากิว dry aged 35 วันนะครับผมจากร้าน OMNIA Project นะครับผมเป็น Marbling Score 3-4 เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆลายมันนี่สวยมากๆเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำเนื้อตัวนี้กันนะครับโดยที่ปกติแล้วนะครับวิธีการทำสเต็กนะครับเราก็ต้องทำการซับผิวข้างนอกของมันให้แห้งก่อนนะครับผมเพื่อเวลานำไปย่างเนี่ยมันจะได้เกรียมแล้วก็อาจจะทิ้งไว้บนกระดาษเพื่อให้เนื้อเนี่ยออกจากตู้เย็นมามันยังเย็นอยู่นะครับผมให้มันลงมาสู่อุณหภูมิห้องเพื่อให้เนื้อของเราเนี่ยเวลานำไปย่างเนี่ยครับมันจะได้ไม่ช็อกเวลาเจออุณหภูมิที่ร้อนมากๆนะครับผมทิ้งไว้สัก
Wow!
10-15 นาทีก็ได้ อย่างที่ผมบอกไปนะครับเนื้อตัวนี้ก็ได้ทำการ dry age มาแล้วทั้งหมด 35 วันนะครับผมโดยก่อนที่จะนำวัวตัวนี้มาเชือดเนี่ยเขาก็ได้ทำการเลี้ยงด้วยธัญพืชเป็นเวลา 400 วันแล้วนะครับผมทำให้ได้ marbling score ที่สวยๆแบบนี้ โดยที่วิธีการปรุงในวันนี้นะครับก็จะโรยด้วยเกลือ นิดหน่อยก็พอนะครับผม ทั้งสองด้านโรยให้ทั่วเลยหลังจากโรยเกลือเสร็จแล้วเนี่ยเราก็โรยด้วยพริกไทยเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นก็มาตั้งเตากันนะครับผม ถ้าใครสนใจกระทะนะครับจากเครื่องครัวเหล็กหล่อฟีนิกซ์นะครับผมสนใจก็ทักผมเข้ามาได้เลยนะผมมีส่วนลดพิเศษให้นะครับตั้งไฟกลางๆนะครับผม โดยที่ในวันนี้ผมก็จะไม่ใช้น้ำมันเลยนะครับผมจะใช้การ trim ไขมันจากเนื้อส่วนที่เป็นส่วนเกินออกมาแบบนี้นะครับเพื่อที่ใช้เป็นน้ำมันในการย่างเนื้อนะครับผมหลังจากที่กระทะเราร้อนจนควันขึ้นแบบนี้แล้วนะครับเรานำมันของเรานะครับลงไปจี่ลงบนกระทะ วนให้ทั่วนะครับผมพอทั่วเสร็จแล้วก็หยิบมันออกนะครับผมแล้วเราก็นำเนื้อของเรานะครับใส่ลงไปได้เลยเอาด้านมันใส่ลงไปก่อนนะครับ จี่ลงบนกระทะนิดนึง ที่เอาด้านมันลงก่อนนะครับเพื่อให้ไขมันของมันกรอบนะครับพอไขมันเริ่มกรอบแบบนี้นะครับผมเราก็เอาด้านเนื้อลงไป ปึ๊บ โดยที่ในวันนี้นะครับใช้ไฟกลางๆย่างด้านละประมาณ 45 วินาทีก็เพียงพอแล้วนะครับผมเพราะส่วนใหญ่เนื้อวากิวนะครับเขาแทบจะกินกันเป็นแบบแรเลยนะครับแค่ย่างให้ผิวข้างนอกมันเกรียมๆหอมๆก็พอแล้วนะครับดูจากด้านข้างๆก็ได้ว่าเนื้อมันเริ่มสุกไปถึงระดับไหนแล้วโอเคเนื้อน่าจะได้ระดับที่ผมต้องการแล้วก็ทำการพลิกด้านหนึ่งที่ ดูกันปุ๊บ เกรียมๆแบบนี้นะฮะ พลิกด้านเสร็จก็ใส่เนยลงไปเลยครับ กระเทียมนิดหน่อยจากนั้นก็เริ่มที่ทำการตักเนยนะครับ พร้อมกระเทียมเลยนะครับ เบสลงไปบนตัวเนื้อ พอย่างได้ตามระดับที่เราต้องการแล้วก็นำเนื้อออกมาจากกระทะได้เลยครับ ตักกระเทียมราดลงแบบนี้นะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปหั่นเนื้อกันเนี่ยเราต้องทำการพักเนื้อเป็นเวลาประมาณ10 นาทีก่อนนะครับผมเนื้อของเราจะได้ไม่สูญเสียน้ำเยอะนะครับผม โรยดอกเกลือเพิ่มซะหน่อยนะครับ อร่อยมากๆครับ beefy มากๆกลิ่นเนื้อแบบมาเต็มๆมีกลิ่นของความเป็น grass-fed เข้ามานิดนึงนะครับอาจจะตอนก่อนเชือดเนี่ยอาจจะมีกลิ่นย่างนิดหน่อยด้วยแต่รสชาติของเนื้อเนี่ยเข้มข้นมากๆเลยแหละหอมเนื้อมากๆเลยครับมีรสชาติเปรี้ยวเข้ามาแทรกนิดนึงกินกับกระเทียมดู medium rare อร่อยโว้ยนุ่มกัดและระเบิดในปากสุดๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบวิดีโอของผมนี่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจว่าเนื้อในตอนต่อไปจะเป็นเนื้ออะไรนะครับก็มาดูกันนะครับผมอีกครั้งหนึ่ง บ๊ายบาย